นกยูงเขียวเป็นนกในตระกูลไก่ฟ้าที่มีความสวยงาม มีคุณค่าและเป็นนกยูงที่หายากชนิดหนึ่งของโลก พื้นที่ในล้านนาตะวันออก โดยเฉพาะจังหวัดพะเยา เป็นพื้นที่ในการศึกษาอนุรักษ์นกยูงไทย ปัจจุบันนกยูงไทยกระจายตัวอยู่ในป่าธรรมชาติหลายแห่ง โดยมีพื้นที่อนุรักษ์ที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อาทิ อุทยานแห่งชาติดอยหลวง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอ อุทยานแห่งชาติดอยภูนาง อุทยานแห่งชาติแม่ยม และเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับพญาลอ ซึ่งมีการสำรวจและประมาณการว่าไม่ต่ำกว่า 1,000 ตัวในผืนป่าสำคัญเหล่านี้ ในขณะที่ทั่วโลกหรือประเทศอื่นๆนั้นเหลือน้อยมาก จึงถือเป็นฐานที่มั่นของนกยูงไทยที่หนาแน่น และมีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลก มากจนบางฤดูกาล นกยูงไทยจะลงมารบกวนพื้นที่ทางการเกษตรของชุมชน จนได้รับความเดือดร้อน นับร้อยชุมชนในล้านนาตะวันออก จากงานวิจัยเล็กๆ สู่มิติความหลากหลายของการทำงานเพื่อชุมชน โดยความร่วมมือของภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ เอกชน และชุมชน ในการอนุรักษ์นกยูงของภาคเหนือตอนบน จึงสร้างคุณค่าสู่มูลค่าทางวัฒนธรรม ให้คนกับนกยูงสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ
รางวัลที่ได้รับครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติ แล้วก็มีคุณค่า แล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับชีวิตที่ผ่านมาเลยค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ ในรางวัลที่ทรงเกียรติอันนี้ก็คงไม่ใช่รางวัลสำหรับตัวเองคนเดียว เนื่องจากว่าโครงการอนุรักษ์นกยูงไทยในครั้งนี้ค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับความร่วมมือแล้วก็มีผู้ร่วมอุดมการณ์แล้วก็ขับเคลื่อนจำนวนมากค่ะ อย่างเช่นในมหาวิทยาลัยพะเยานะคะ ก็มีผู้ร่วมวิจัยด้วยกันมากถึงเกือบ 30 คนนะคะ ที่มาจากหลากหลายสาขาที่ร่วมกันอนุรักษ์นกยูงให้คนอยู่ได้ นกยูงอยู่ได้อย่างยั่งยืนค่ะ เราก็ยังมีภาครัฐ ภาคเอกชน รวมทั้งที่สำคัญที่สุดค่ะ พี่น้องประชาชนที่เป็นหมู่บ้านที่มีนกยูงโดยเฉพาะหมู่บ้านที่เป็นต้นแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ขวาง69 ขวางกิ่วแก้วนะคะ หรือบ้านเสียหรือห้วยยางขาม อีกหลายๆขวางนะคะ ที่อาจจะยังไม่ได้พูดถึงก็ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนที่สำคัญ แล้วก็รางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนในการรับมากกว่าค่ะ แต่รางวัลเป็นของทุกๆคนเลยที่ร่วมขับเคลื่อนโครงการนี้ด้วยกันค่ะสำหรับอนาคตนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าเรามีปณิธานร่วมกันที่เราอยากจะให้ งานวิจัยนำไปสู่การใช้ประโยชน์ได้จริง แล้วก็ในประเด็นของเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ในการเปลี่ยนวิกฤตที่นกยูงมารบกวนไร่นาประชาชนให้กลายเป็น มิติใหม่ที่สัมพันธ์กับวัฒนธรรม แล้วก็เศรษฐกิจที่ยั่งยืนต่อไปให้คนอยู่ได้แล้วก็นกยูงอยู่ได้ แล้วก็รวมทั้งการเชื่อมโยงกลับไปยังนานาชาติที่เป็นชนชาติไต ซึ่งมีความเชื่อและความศรัทธานกยูงเหมือนกันค่ะ ในประเทศลาวประเทศพม่าแล้วก็จีนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
มูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ มูลนิธิวิมุตตยาลัย จึงมอบรางวัล อิสรเมธี ให้กับดร.ฤทัยภัทร พิมลศรี และคณะทำงาน ในการสร้างงานวิจัยที่มีคุณประโยชน์ให้กับสังคม เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป